เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้หาอะไรครับผลบวกนะครับของลบ 20.04 นะครับ แล้วก็ 7.22 บวกกับลบ 3.6 มองให้ชัดเจนก่อนนะครับมองให้ชัดเจนเป็นยังไงครับเขาให้จำนวนลบมากี่จำนวนครับ2จำนวนเห็นไหมครับนะแล้วให้จำนวนบวกมากี่จำนวนครับ1จำนวนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะหาผลรวมทั้งหมดที่ง่ายที่สุด ทำไงครับ นำผลลบมารวมกันก่อนดีกว่าไหมแล้วหักออกจากจำนวนบวกนะ เริ่มด้วยการลอกโจทย์ก่อนเลยนะครับ นะเราเอาโจทย์ตัวนี้มานะครับตั้ง นะเอาลบ 20.04 ตั้งนะครับแล้วทำไมครับ แล้วรวมกับลบ 3.66 นะเอามารวมกันก่อน นะเอามารวมกันก่อนเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ6บวก4ได้10นะใส่0นะครับทด1นะ ทด1ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น7นะจุดทศนิยมถูกไหม แล้วตรงนี้เท่าไหร่ครับลบ3กับ0ก็เป็น ลบ3นะเป็น3 2ก็เป็น2ลงมานะ ตรงนี้ยังเป็นมีเครื่องหมายเป็นลบถูกไหมครับเพราะว่าลบกับลบเอามารวมกันได้เลยถูกไหมครับเครื่องหมายยังเป็นเครื่องหมายเดิมถูกไหม แล้วต่อไปครับ 7.22 มีเครื่องหมายเป็นบวกนะตรงนี้เป็นเครื่องหมายเป็นอะไรครับเป็นลบเพราะฉะนั้นก็เอามาหักกันได้เลยถูกไหมถูกไหมมันเหมือนกับว่าเรามีหนี้อยู่23นะชำระไปแล้ว7นะเพราะฉะนั้นก็ต้องหนี้ก็ต้องทำไมครับเล็กลงนะเราก็เอามาหักได้เลย ก็คือเอา7ไปลบออกจากตัวนี้นะได้เท่าไหร่ครับ10นะตรงนี้เป็น0ใช่ไหมครับก็กลายเป็น10 10ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ10ลบ2เหลือ8นะ7ถูกยืมไป1ครับเหลือ6 6ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ6ลบ2เหลือ4นะ จุดทศนิยมเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ10ยืมตรงนี้มาเป็น13 7แล้ว8 9 10 11 2 13เหลือ6นะ เห็นไหมครับช้าๆนะครับ ตรงนี้ถูกยืมไป1ก็เหลือ1นะเพราะฉะนั้นเราก็เหลือเท่าไหร่ครับลบ 16.48 นะเป็นคำตอบของข้อนี้นะ ไม่ยากนะครับคิดง่ายๆนะจากตัวบนเห็นไหมครับลบกับลบ เครื่องหมายลบเหมือนกันเอามารวมกันได้เลยนะเครื่องหมายก็ยังเป็นลบถูกไหมมีหนี้อยู่แค่นี้กับมีหนี้อยู่แค่นี้นะวิธีคิดนะจำไม่ต้องไปจำอะไรเลยใช้วิธีเข้าใจว่าถ้าเรามีหนี้อยู่แค่นี้เป็นลบใช่ไหมครับแล้วมีหนี้อยู่20แล้วมีหนี้เพิ่มอีก3เพราะฉะนั้นต้องเอามารวมกันถูกไหม แล้วเมื่อชำระหนี้ไปแล้วหนี้ก็ต้องเล็กลงถูกไหมก็เอามาลบนะ ดูให้เข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจวิธีนี้ทำไปเรียนสบายๆนะ